อุ้ยอันนี้นะ อันนี้คือรองเท้าบัลเล่คู่แรกของชีวิตที่นิ้นใส่ จะมาตอบคำถามทุกคนนะคะ ที่สงสัยเรื่องรองเท้า pointe shoes กัน รองเท้านินเยอะมาก ข้างในนั้นอีกสองกล่องหนึ่งสองสาม สอง สาม ก็จะมาตอบทุกคนนะคะ ว่าทำไมต้องเปลี่ยนรองเท้า pointe บ่อยๆ ก็คืออันดับแรก ถ้าเกิดมันนิ่มแล้วทุกคนมันจะไม่ support เท้าเราทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ ต้องอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามันนิ่มอ่ะ มันก็จะไม่มีอะไรที่ support ตรงนี้เรียกว่ารองเท้า pointe shoe ใช่ไหมทุกคน ถ้ามันนิ่มแล้วมันจะไม่ support เท้า มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเรานะคะ ไม่งั้นเท้าเราหรือข้อเท้าเราอาจจะพลิกได้ มันก็จะเกิดอันตรายได้เนาะ ส่วน pointe shoe ที่นิ่มมากๆแล้วบางคนเขาก็จะเอามาทำเป็นรองเท้า demi-pointe นะคะ อันนี้เรียกว่ารองเท้า demi-pointe คู่ไหน ยี่ห้อไหนใส่ได้นานเนี่ย คู่นี้นิ้นใช้ประมาณเกือบปีนะคะของ Gaynor Midden แต่ที่นิ้นเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเต้นที่นิ้นต้องเต้นนิ้นต้องการที่จะโชว์เท้ามากขึ้นนิ้นก็เลย เปลี่ยนมาใส่คู่นี้นะคะมันทำให้นิ้นพอยเท้าได้สวยขึ้นมากกว่าคู่นี้อย่างที่นิ้นบอกนะคะ อย่าเพิ่งซื้อตามไปลองกันก่อน นะค่ะรองเท้าบัลเล่ก็มีหลายหมวดหมู่ให้ทุกคนได้เลือกสรร แล้วแต่การใช้งานของทุกคนนะคะ ว่าเหมาะกับแบบไหนเอาเป็นว่าวันนี้บาย